ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมหลังจากคลิปวิดีโอนะครับฟอร์มศักดิ์สิทธิ์นะครับผม <laughs> แล้วนะครับมาต่อกันที่ เจ้ากวางเขาสายรุ้งนะครับ <laughs> โอ้โหมันชื่ออะไรนะครับ Xerneas ใช่ไหมครับ นี่ครับดูคนแรกครับผมเป็นอาจารย์ของผมเองนะครับผมนี่ครับชุดนี้กับท่าทางอย่างนี้ครับไม่ได้มาง่ายๆนะครับผม โอ้ท่านอาจารย์เคนของผมนะครับผมก็ไม่ธรรมดาครับเป็นPVP ระดับ ต้นๆของประเทศนะต้องบอกว่าของประเทศเลยนะครับผมก็เลยค้างหน้านี้นานหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องไปขออนุญาตอาจารย์เคนก่อนนะครับว่าจะลงคลิปวิดีโอได้หรือเปล่านะโอ้ต้องขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม PVP ระดับตำนานนะ <laughs> ได้ชุดนี้มานะครับไม่ธรรมดาครับผมเอาละครับ เราเข้าไปสู่เกมนะครับรอบนี้ 14 ID ครับในการตีเจ้า Xerneas นะครับผม นะครับผมยังงงเลยทำไมเป็นชื่อ Xerneas นะครับ <laughs> นึกถึงเจ้าเนียสนะครับในแก๊งล็อกเก็ตนะครับผม กวางสายลุงนะ กวางเขาสายลุงแล้วกันเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับสวยมากครับแล้วก็เท่เลยครับแต่เสียดายท่าขวิดเนี่ยนะครับตลกไปนิดนึงนะ <laughs> ตอนสู้นี่ขวิดแบบขวิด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 เลยนะครับผมอ๋อก็ไม่ธรรมดาครับ น่าจะเป็น โปเกมอนที่อยู่ใน Generation X ใช่ไหม <laughs> ใครรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรแล้วพิมพ์มาบอกหน่อยก็ดีนะครับผมบางที นะครับคลิปวิดีโอที่ผมทำลงไปเนี่ยครับสาระอย่าไปหานะ <laughs> ได้ดูอะไรสวยๆงามๆเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ขำบ้างไม่ขำบ้างก็ช่วยๆกันนะครับกด Subscribe กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะคอมเมนต์มาคุยกันบ้างก็ได้นะครับผมไม่ใช่ช่องดังนะ <laughs> ไม่ตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็อย่าว่ากันนะครับบางที มันไม่แจ้งเตือนนะมันไม่เด้งให้ผมนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะเอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับเจ้า Xerneas นะครับผมนี่ครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมก็รับ หัวใจเพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็ได้ rare candy มาประมาณนึงครับ กับบอลอีก18บอลนะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับผม นี่ครับโอ้โห อย่างเท่ครับ 2,665 เลยนะ IV 100เนี่ยน่าจะ 2,700 นะครับผม โอ้น่าจะ 2,700 นะครับผมก็ ค่อนข้างจะอยู่ใกล้เลยนะเหมือนกับ โยนใส่เจ้าโฮโอเลยนะ โออยู่ใกล้มากเลยครับผม แล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็น่าจะไม่มีเสียงกดที่หน้าจอนะครับก็ค่อนข้างจะสบายหูแล้วก็ลื่นหูขึ้นนะ เอาละครับผมบอลที่2ครับ โยนเข้าไปเลยครับ ช่วงอยู่ใกล้ๆนี้นะครับเหมือนโฮโอนี่ผมก็ไม่มีปัญหาเรื่องการโยนครับเพราะว่ามันโค้งปั๊บเข้าตัวเลยนะมันไม่ได้โค้งไกลนะครับก็โอเคแล้วครับ อาจจะไม่ได้สุดยอดครับแต่ก็เหวี่ยงแบบไม่เสียลมเท่าไหร่นะ <laughs> เนี่ยครับโยนยังไงก็เข้าครับผมมันใกล้มากเลยครับผม ก็โอเคครับ น่าจะจับได้ในไม่กี่บอลเนี่ยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมี2ตัวนะผมจับ2ตัวนะครับแล้วก็อีก ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับได้รับการอัญเชิญจากแก๊งดีแท็กอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้โห แก๊งดีแท็กนี่เชิญไปที่นครนายกครับผมบินไปต่างจังหวัดเลยครับรอบนี้ <laughs> โอ้โหด้วยบัตร Red Pass นะครับรีโมทนะครับผมเอาละครับ จับได้แล้วครับ3 Candy กับอีก 5 XL Candy นะครับผมอุ้ย 5 XL เลยเหรอ โอ้ได้เยอะนะครับตัวแรกครับเปิด Pokédex นะครับผมแล้วก็ IV โอ้น่าจะเหยียบ 90 เลยครับ เกือบน่าจะ 90 ได้เนาะ91 ได้ใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้นะครับโอ้อย่างเท่ครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยครับ เอาขออภัยครับ ครับผมมาแล้วครับผม <laughs> ขออภัยด้วยเมื่อกี้กลับหัวนะครับ โอ้โห ตกใจไปนิดนึงครับแหม คลิปวิดีโอเอียงไปอีกทางนึงนะ <laughs> มาแล้วครับกับแก๊งดีแท็กของผมครับโอ้ยแล้วก็มีโอ้โห มีเพื่อนๆที่อีโวร่างเมกาไว้ด้วยครับรับรองครับรอบนี้สบายๆเลยครับผม 9 ID ครับผมกับ น่าจะถูกเชิญไปที่จังหวัดนครนายกอีกแล้วนะครับผมนี่ครับมาดูกันครับว่าเจ้า Xerneas ตัวนี้นะครับจะ ได้ CP สูงหรือเปล่านะครับแล้ว IV ดีขนาดไหนนะครับผมมาดูกันนะครับผม 9 ID นะครับ มีร่างเมกาลงมาช่วยด้วยนะครับผม เพื่อนๆที่โวร่างเมกานะครับก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่ 9 ID นะครับจับมือกันก็คือเป็นเพื่อนกันนะครับต่อสู้แล้วก็มีคนที่ใช้ โปเกมอนนะครับ ที่อัพเป็นร่างเมกามาด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเอามาเดินหรือเอามาสู้เลยนะตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราตัดคลิปสั้นๆไปตอนจับเลยนะครับผม มาแล้วครับผมใกล้จะตายแล้วครับเรียบร้อยครับผมก็ เจ้า Xerneas นะครับของผมเองเป็นตัวที่2นะครับ นะครับทำคลิปให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับมาน่าจะมาสักวันหรือ2วันแล้วไม่ทราบนะครับผม ก็เป็นบอสตัวใหม่เลยน่าจะเป็นใน Generation X นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ เดาไปแล้วนะครับ13บอลครับโอ้โหได้ค่อนข้างน้อยครับรอบนี้ครับ มีโบนัสคำท้าเกิดขึ้นด้วยนะครับ 2,600 นะครับ51 เองนะโอ้น่าจะ น้อยลงมาหน่อยกับตัวเมื่อกี้นี่นะครับน่าจะประมาณ80 <laughs> นิดๆนะครับผมน่าจะ80 นิดๆก็ไม่น่าเกลียดครับมันสวยงามแล้วก็เท่อยู่แล้วอ้าวบอลเดียวได้ครับโอ้โหลืมไปเลยครับ รอบนี้ได้บอลเดียวได้ที่สำคัญครับแก๊งดีแท็กของผมครับได้ IV 100นะครับตัวนี้แต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์นะขออภัยด้วยนะผมไม่กล้าแคปมาโชว์นะครับต้องไปขออนุญาตเขานะครับ <laughs> เนี่ยครับยังงงกับไอ้ XL Candy อยู่เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปอื่นๆสวัสดีครับผม